ค่ะ เราขอปิดไฟก่อน
ไปไปแล้วก็อากาศไม่ต้องไป กลับมาสามวันไป
นี่เราเดี๋ยวเราไป เอาของกัน สกูตเตอร์อยู่ไหน ได้ละไปกลับบ้าน ไปมาแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวเดี๋ยวเราขอปิดไฟแป๊บนึงนะคะทุกคน คือจะมองไม่เห็นเลยนะ
มาผมก็
ไปทางไหนไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไป อ่า ที่เราเล่นอยู่นะคะก็จะมี ไอ จี Among Us กับ Mini World กับ Free Fire นะคะ แล้วก็ ทุกคน ก็เป็นแอปนี้นะคะ เอ็ม อาร์ เอส อะไรต่อเนี่ยแหละ นั่นแหละ ก็คือจะเป็นแบบ ยังไงอะ ก็ เป็นพวกยังไงนะ ก็ทุกคนน่าจะโอเคนะ เราไปเอาไปหาของอะอุ๊ย ลื่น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 ตก เออ ทุกคน เดี๋ยวเราไป อีกฝั่งนึงดีกว่า เพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยน่าจะโอเคกว่า เป็นสีเงิน สีเหมือนโล่อะ โล่ โล่ YouTube อะนะ ก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะ เพราะเหนื่อย ก็ไม่เคยเล่นเลยแหละ มีแต่เพื่อนชอบเอาไปเล่นอีกแบบนึง เพราะว่าอีกทางนึงอะจะใกล้กว่า ก็ ที่ถ่ายคลิปไว้เนี่ยเพราะว่าคือจะยังไงอะ ก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เบื่อ อีกทางนึง ซ้ำไป เออ ทุกคนเราลืมนะคะ ว่า ต้องเผยเออ ก็ช่องโรตี Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ